โอ้ยตายแล้ว สวัสดีค่ะปรบมือหน่อยเลยปรบมือหน่อยค่ะ
เออ
โอ้ตายแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ LabX Live สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้โอ้โห มาอยู่กับหนุ่มสุดหล่อแคลรี่มือฉันสั่น
จริงๆมือสั่นขอขอกรี๊ดก่อนได้ไหม
กรีดก่อนกรีดได้เลยแต่ว่าในกรีดดังไม่ได้
พี่ต้องทำมือสั่นแล้วนะแบบ
เออ
เออ
ได้ไหม
มือสั่นอยู่ตอนนี้มือสั่นอยู่นะคะ ตอนนี้เราไลฟ์กันอยู่ทั้ง
นะคะ
Facebook แล้วก็ Instagram ด้วย
อา
อ่าครั่บผม
นะคะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่ติดตามทั้งเพจ Facebook แล้วก็
ค่ะ
Instagram นะคะ พิมพ์คอมเมนต์พูดทักทายเข้ามาได้เลย เพราะว่าวันนี้
โอ้โห
exclusive มากเลยอะขนลุก
จริงๆแป๊บเดียวเข้ามาเป็นร้อยแล้วนะ
จริงปะ
จริงเหรออันนี้จริงจังวะ
จริงๆ
โอ้ปังปุริเย
เนี่ยโอเค
นี
มากนะคะ
่ ต้องสวัสดีทั้งสองท่านกันเลย
โอเคครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทั้ง Facebook ทั้ง IG เลยนะครับผม
โอเค นะคะขออนุญาตแนะนำตัวให้ทราบหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับสวัสดีครับผมเปรมรุตนะครับผมแล้วก็นี่คือคุณแม่ของผมเองครับ
คุณแม่
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้มาที่ Lab X
ใช่ครับผม
มีปัญหาอะไรยังไงคะ เล่าเก่าให้ฟังหน่อย
จริงๆก็เอ่อจะไปทางคุณแม่มากกว่าครับผมเพราะว่าคุณแม่เวลาเจอหน้าผมคือเราไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยคุณแม่ก็บอกเออแม่อยากทำหน้ามากเลยเพราะว่าเนี่ยแม่มีปัญหาเรื่องหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ผมก็เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้ใกล้วันแม่แล้วด้วยเราก็เลยพาแม่มาที่ LabX ครับผม
อ่า
วันนี้มาทำโปรแกรมอะไรแม่
วันนี้คุณแม่จะมาทำอัลทรา
อันทล่า ใช่ครับผมก็จะเป็นการยกกระชับขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบสวยแล้วก็มั่นใจเพราะปกติคือ
อ่า มุมปากตา
อ่าใช่
แม่กิกกี้ขออนุญาตถามหน่อยว่า กังวลตรงส่วนไหนมากที่สุด
อ๋อตรงตรงเนี้ยค่ะ
ตรงร่องแก้มร่องน้ำหมากใช่ไหมคะ
อืม
อ่าฮะก็คือ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงนะ วันนี้ให้แลบอีกดูแล แล้วก็โอ้โห
ใช่
นี่แครี่ตรงเพจ Facebook มีชาวต่างชาติมาคอมเมนต์เยอะเลย
ใช่บอกว่าวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแฟนคลับนะน้องเปรมเนี่ยมารอกันโอ้โห
ใช่ คุณวิวีบอกว่า
ทีเดียว
เอ่อ hello เปมนะคะ and มามีค่ะ
ฮัลโหล
ได้ได้ค่ะ
โอ้โห
นี่ฮาวครับผม
มีภาษาจีนด้วย มีภาษาอังกฤษด้วย
อ่านี่ฮาว
แต่ขออภัยจริงภาษาจีน
อันยองเซโย
เอ่อยอเซโย
พูดได้แค่นี้แหละฮะ
นี่ฮาว
พูดได้แค่นี้แหละฮะ
นะคะ วันนี้เข้ามาที่ Lab X แล้วน้องเปรมทำไมถึงตัดสินใจพาคุณแม่มาที่
ครับผม
Lab X รู้สึกประทับใจตรงไหนถึงพามาที่นี่คะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยคือผมมีเพื่อนร่วมวงการค่อนข้างที่จะเยอะครับผมแล้วผมก็เห็นเขาถ่ายลง
เยอะ
story ถ่ายลง IG แล้วเราก็เห็นโปรโมทเยอะไง
ค่ะ
คือเพื่อนแบบก็เราก็ทักไปถามเขาแหละว่าเอ้ยเป็นไงบ้างอะไรเขาก็แนะนำมาผมก็เออพอดีกันประจวบเหมาะก็คือคุณแม่ผมมากรุงเทพด้วยก็อ่ะพาคุณแม่มาทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ค่ะ อ่า
ก็ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
นะคะ ถือว่าเป็นการให้ให้ของขวัญวันวันแม่ถูกต้องไหมคะ
นิด ใช่ครับผมเพราะว่า
ตอนแรกว่าจะพามาทำสิบสองแต่ว่าคิวที่แลบเอ็กแน่น
ใช่แล้ว
แน่นมาก
แล้วเราไม่ว่างด้วยใช่เราไม่ว่างเลยก็เลยมาก่อน
นะคะก็เลยแบบว่ามาให้ของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่
มาวันนี้
เอ้ยวันวันวัน
ไปวันปีวันวันแม่
วันแ
วันแม่ที่ LabX กันนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็วันนี้นอกจากคุณแม่แล้วเนี่ย วันนี้ที่จะทำ Ulthera
ครับ
น้อง Prem เองก็บอกว่ามีปัญหาตรงไหนที่อยากจะแก้ไขด้วยเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
เออใช่ครับผมก็มีช่วงแบบอย่างช่วงนี้ทำงานหนักออกกองเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะมีการพักผ่อนน้อยทำให้หน้าดูแบบหย่อนคล้อยได้บ้างเราก็จะมาทำโปรแกรมที่เกี่ยวกับยกกระชับครับผมใช่ครับชื่อว่าโปรแกรม
อ่า อ่า Ultraformer
Ultra Former ครับผมใช่
ใช่ ก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการยกกระชับด้วยแล้วก็ลดในเรื่องของไขมันหน้าได้ด้วยนะแก้มอะไรอย่างเงี้ย
แก้มอะไรอย่างเงี้ยใช่คือบางทีเนี่ยผมอย่างเงี้ย
อ่า
คือไปออกกล้องเนี่ยมันชัดมากๆหมายถึงว่าแก้มมันชัดเกินไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเฮ้ยมายกกระชับหน่อยให้หน้ามันดูแบบพอดีกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อ่า
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีผลงานอยู่ไง
อุ้ยคุณผู้ชมดูเยอะมากเลยอ่ะนะคะ
เยอะมากทักทายกันมาบอกว่าผมรักคุณ
อ่าแล้วก็มีทางเพจ
ผมรักคุณ
Facebook บอกว่า
จีนมาด้วยนะ
อ่า to you so cute นะคะ
Thank you
นี่เลยทางคุณแม่ทางคุณลูกเลย
ครับผม
พี่กี้ขออนุญาตนิดนึงแคลรี่แป๊บหนึ่งนะพอดีว่าฉันเห็นหน้าน้อง
จ้ะยังไงคะ
Prem แล้วฉันแบบว่าอยากจะซูมให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆไง
อ่าครับผม
เดี๋ยวจะขอดู ไม่
ยังไงยังไง อันนี้ส่วนตัวใช่ไหม
ส่วนตัวอะไรทำตะทำเอาใจแฟนคลับค่ะแคลรี่ค่ะเดี๋ยวพี่คุณแม่กิกกี้
เอาเหรอ ค่ะ
แค่นี้ขา
ขออนุญาตคุณแม่ก่อนขออนุญาตคุณแม่ก่อน
กิกกี้ขออนุญาตนะคะพอดีว่าแฟนคลับอะอยากเห็นหน้าน้อง Prem ใกล้ๆไง
ค่ะ
คราวนี้
ได้ครับมาครับ
ตามมา นี่น้องเปรมใช่
อ่ะซูมกันอย่างนี้เลย
โอ้โห
อุ้ยตายแล้วพี่กี้ขออนุญาตนะแฟนคลับบอกมา
ทำไมต้องจับด้วยอ่ะ
หน้าแดงเลยอ่ะนะคะ แฟนคลับบอกมาเนี่ยจริง
เออ
ๆอ่ะน้องเปรมถ้ายิงตรงเนี้ย
กิกกี้อย่ามือสั่นอย่ามือสั่น
แฟนแฟนคลับ FC
ใช่ฮะ
คุณแม่บอกแฟนคลับคุณกิกกี้
นะคะน้องเปรมพี่พี่กี้ขออนุญาตไม่ต้องถอดแว่นเลยนะพี่
อ่ะ
อ่าครับ
กี้นี่หนึ่งนี่มันอย่างน้องเปรมนี่หน้าหน้าสดนะเนี่ย
เงยหน้านิดนึงค่ะ หน้าโอ้โหแต่หน้าใสมาก
แล้วคุณผู้ชมดูสิใช่น้องเปรมอ่ะมีปัญหาตรงนี้ใช่ไหมเวลาออก
ใช่
อ่
กล้อง
ครับผม
แล้วพอเวลาออกกล้องตรงเนี้ยจริง
า
ๆ ตัวจริงน้องหน้าเรียวนะ แต่ถ้าสมมติว่าเพิ่มในเรื่องของ Ultraformer ยิงเข้าไปนะคะคุณผู้ชมนะธรรมดาก็เข้าไป
ค่ะ
กรอบหน้าน้องเปรมจะชัดแล้วพอออกกล้องคือจะปังปุริเยเลย
ใช่จะเป๊ะกว่านี้อีกนะ
ครับผม
นะคะนี่เลยขอบคุณน้องเปรมมากขอบคุณแม่ด้วย
ได้ครับขอบคุณครับ
คุณแม่ด้วย
ขอบคุณครับ
โอ้ย
วันนี้มาอยากให้คุณแม่บอกว่าเมาน้องเปรมให้หน่อยได้ไหมคะ
ยังไง
มีเรื่องอะไรจะเมาน้องไหมคะ
อ๋อ ก็ไม่มีค่ะ เป็นเด็กดีรู้จักหน้าที่ตัวเองดี
อ๋อ อันนี้น้องเปรมมองหน้าอยู่
โอ้เอาแบบด่าได้เลย
มองหน้าคุณแม่อยู่นะ
ตายเลย ก็มีดื้อบ้างอ่ะมีมีโกรธกัน
ด่าได้เลย
อ๋อ
บ้างอะไรบ้างปกติแม่ลูก
ค่ะ
ไม่มีอะไรหนักใจ
เอาด่าได้เลยมีอะไรวีรกรรมอะไรไม่ต้องแบบ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาฟังไม่ได้
เอ้ยลูกฉันเป็นคนดีไม่เอาแบบลูกฉันเป็นคนดีนะไม่เอานะ
เดี๋ยวเขาฟังไม่ได้ โอ้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นก็มีมุมมีมุมแย่เหมือน
ข้างเพื่อน
เอาละ
กัน
ความจริงเริ่มมาแล้ว
เออ มีมุมแย่เหมือนกันแต่แบบแหมก็ปกติวัยรุ่น
อ่า
ไม่ไม่ไม่ได้แย่ขนาดแบบไปทำอะไรนอกลู่นอกทาง
บางอย่างออกสื่อไม่ได้หยอกหยอกนะแม่
ใช่
<laughs> นะคะ
ออกแล้วเละ
แล้วก็เหมือนอย่างวันนี้นะคะ น้อง Prem เออมอบของขวัญให้กับคุณแม่เนาะพาคุณแม่มาทำสวย เพราะว่าปีที่แล้วก็จะอาจจะเป็นของนะคะของของรู้สึกของของทางใจอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับผม
แต่วันนี้พาคุณแม่ เปลี่ยนจากคุณแม่เป็นพี่สาวได้จริงที่นี่เลยค่ะ
ใช่
แลบ
แลบเอก
แบบ
เอกครับผมนี่คุณแม่ชี้แล้ว
นะคะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวตอนจบตอนจบนะ ตอนจบเดี๋ยวจะมีท่ากันนะคะ
อ่ามีถามมาว่าวันนี้คุณแม่ทำโปรแกรมอะไรคะ
อัลทล่า
เอาชลา
เอาล่า
ครับ ผมใช่
Ulthera ก็จะเป็นโปรแกรมคลื่นความถี่นะคะอัลตราซาวก็คือยิงลึกไปชั้น SMAS เลย
อ่า
ก็จะยกหมดเลยนะคะเนี่ย
เนี่ย
เห็นผลทันทีนะคะ
อ่า
คุณผู้ชมไม่ต้องทิ้งรอยแผลเป็นเหมือนดึงหน้า
ถูกต้อง
นะคะ แล้วก็อยู่ได้นานหลายปีเลย
แล้วก็คือทำเสร็จคือสวยเลย
อ่า อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำให้ดู
นี่
นะไม่ต้องผ่าตัดด้วย
ตอนตอนที่แบบทำไปครึ่งหน้าแล้วด้วย แล้วจะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปเทียบกันเลยว่าเอ้ยหน้าฝั่งที่ทำกับหน้าฝั่งที่ไม่ทำเนี่ย
อ่า
แตกต่างกันแค่ไหน
อ่าฮะสุดยอดกล้าการันตีท้าให้ดูกันแบบในไลฟ์สดเลยนะคะคุณผู้ชมนะ
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวรอติดตามเลยนะคะ ส่วนใครที่เป็นแฟนคลับน้อง Prem นะคะ แล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ ส่งหัวใจรัวๆมาได้เลยเนาะ
ใช่
นะคะพิมพ์หัวใจรัวๆมาได้เลย
ครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดนี้นะคะ ทั้งในเพจแล้วก็ใน
ครับ
IG นะคะ
ในไอจีครูคอมเมนต์มา
ใช่
ใช่เห็นตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะเลยครับที่
แบบว่าแน่นเลย
ใช่วันนี้มีโปรโมชั่นขอโปรโมชั่นหน่อยได้ไหมคะ
ผมดูแล้ว ดูดูไปโปรโมชั่นเยอะ ตะกี้เยอะมากเลยอ่ะคือลดราคา
โปรโมชั่นตอนนี้
โอ้โห
แบบ
มีโปรอ่ะคุณผู้ชมถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นนะคะ inbox มาที่เพจ LabX ที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมนะ
ใช่แล้วนะคะก่อนที่
ใช่แล้ว
นี่เลย
จะพาคุณแม่เข้าไปทำเนี่ย อยากให้แบบว่า คุณลูกบอกรักคุณแม่หน่อยได้ไหม
โอ้โหบอกรักบ่อยแม่น่าจะแม่น่าจะแบบ
ปกติปกติบอกคุณแม่
เจอกันบ่อย
เขินไหมคะ
เอ่อจะพูดว่าไงดีเอาจริงๆคือผมกับแม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประเภทแม่ลูกที่แบบเอ้ยรักนะรักลูกนะอะไรเงี้ยคือ
คุยกันทุกวัน
อ่า
บ้านนี้ปากแข็งครับผมเป็นอะไรกันไม่รู้แล้วผมก็ติดมาด้วยคือแบบติดแอบจริงๆมันแอบเป็นข้อเสียเหมือนกันนะหมายถึงว่าคือด้วยความที่บ้านเออบ้านเราแบบไม่ค่อยพูดอะไรกันตรงๆอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็เรารับรู้กันได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อยู่ด้วยกันได้ใช่
อ่า
มีปัญหา
อืม
เราเล่นกันรัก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 
อ๋อ แต่ละกอดกอดกอด
แม่ก็แบบรู้สึก
กอดกอดกอด
รู้สึกภูมิใจนะที่ว่าพาแม่มาทำหน้าแม่แม่บ่นบ่อยมากว่าแม่อยากทำหน้า
อ่า
แล้วก็หาหาหามาหลายที่แม่ก็ไม่กล้าทำก็
อืม
ค่ะ
จนมาเจอตรงนี้ โอเคเรามั่นใจละ
ค่ะ
ก็เลยต้องมาลอง
อ่าแล้วก็ตอนนี้คุณหมอพร้อมแล้วด้วยแหละนะคะจะต้องคุณแม่พร้อมไหมคะ
อื ม พร้อมยัง
เดี๋ยวต้องส่งให้คุณแม่ทำก่อนนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เพราะว่าที่ LabX นะคะ คุณผู้ชมค่ะทำหัตถการโดยแพทย์เฉพาะทางบอกเลยนะ เครื่องอ่ะมีทุกที่นะคะ คุณผู้ชมค่ะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ แพทย์ในการทำหัตถการบอกเลยรอติดตามไลฟ์ต่อไปนะคะ ทั้ง IG แล้วก็ Facebook นะคะ เดี๋ยวเราจะท้าเลยว่า หลังจากที่ยิงข้างหนึ่งไปอะนะ คุณแม่จะยกแค่ไหนแล้วก็น้อง Prem ด้วย
ใช่
ฝากแฟนคลับ FC กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ คุณผู้ชมขาใครที่สนใจอยากทราบโปรโมชั่นต้องทักวันนี้นะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ โปรโมชั่นน้อง Prem นะคะ คุณผู้ชมนะ
ครับผม
ทัก inbox ได้เลย ได้รับโปรแบบจุกๆแน่นอน
ใช่แล้ว
นะคะ
อืม
โอเค เดี๋ยวพยาบาลพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณแม่เรียนเชิญเลยค่ะนะคะ
โอเคครับผมได้ครับ
นี่เลยป่าเดี๋ยวเรา
คุณลูกไปส่งไหมคะ
ไปส่งไปส่งนะคะ
มา
อ่า
สวัสดีครับ
Prem is my look so young โอ้
อาลุกโซยังเหรอ
โอเคค่ะเนี่ยจะ young กว่านี้อีกนะคะ คุณผู้ชม นี่เลย
อ่าไม่ใช่ครับตัวนี้อาเทล่าครับ
แม่
อุ้ย
คุณแม่อาเทล่า
สวยน้องเปรมหล่อ
สถานที่คือดีมาก
ใช่ครับ
ดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เลยแคลรี่
อ่าแม่นั่ง
นี่ค่ะสถานที่คือดี
คือบอกเลยว่ามีห้องนั่งรับรองนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย่ว่าเอ้ยเราจะไม่มีพื้นที่ในการนั่งรอ
ใช ค่ะ
พื้นที่กว้าง
พื้นที่กว้างนะคะเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนชุดใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอเคนะคะ
โอเค
ต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงให้น้องเปรมส่งคุณแม่เข้าห้องเนาะ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณแม่เปลี่ยนชุด แล้วก็คลีนหน้า แล้วก็แปะยาชา คุณแม่กลัวเจ็บไหม
ไม่
ไม่กลัวเลยใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
ไม่กลัวเลย สู้ๆนะคะ
ได้ยิน
ตื่นเต้นไหมคะคุณแม่
ไม่ค่ะ
ไม่เลยโอ้แม่บอกชิวๆ
ปกติ กลัวไม่สวย
ก็ไม่สวยมากกว่าอ่าสวยแน่นอน
สวยแน่นอน นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาคุณแม่ไปเปลี่ยนชุดเลย
คุณนะคะ
แล้วก็แปะยาชา
ครับผม
น้องเปรมฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยค่ะ
ครับผมถ้าใครที่สนใจก็สามารถมาทำได้นะครับผมที่ Lab X บอกเลยว่าคือถ้าใครมีปัญหาเรื่องแบบ
อยากจะยกหน้า
เอออยากจะยกกรอบหน้าริ้วกรอบหน้าหรือว่าแบบทำให้หน้าดูแบบกระชับขึ้นมีกรอบหน้าก็
ค่ะ
ที่ Lab X เลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็ผมดูโปรโมชั่นคือเยอะมาก
ได้เลย จุกมาก แล้วก็นอกจากจะยกใบหน้ามีอย่างอื่นด้วยนะนะคะโบท็อกฟิลเลอร์ทุกอย่างเลยนะคะคุณผู้ชม
ๆครับผม ง่ายๆคือมีทุกอย่างใช่ครับผม
มีครบวงจรที่ LabX ใจกลางสยามนะคะ
ใช่ครับผม
อยู่ที่ชั้น 6 นะคะ
ชั้นหก
ใช่ง่ายเลย
สยามสแควร์วัน
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวพี่กี้ขอไลฟ์อีกช่วงหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไลฟ์นี้ให้น้อง Prem กับคุณแม่ไปเตรียมตัว
คุณแม่เตรียมตัวก่อน
โอเคครับผม
นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเจอกันครับผม
โอเค